สวัสดีค่ะ ช่อง GiftPanitta ค่ะ วันนี้นะคะกิฟจะมารีวิวการทำพาสปอร์ตรุ่นใหม่ที่ เซ็นทรัลเวสเกต นะคะ ตอนนี้มีเลือกทั้งหมด 2 แบบค่ะ แบบ 5 ปีกับ 10 ปี ถ้า 5 ปีเนี่ยค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ส่วน 10 ปีอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมไปวันที่ทำนะคะ มีแค่ 2 อย่างเท่านั้นค่ะ คือบัตรประชาชนแล้วก็พาสปอร์ตเล่มเก่านะคะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตรียมสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ก็แน่นอนค่ะ อย่าลืมแต่งหน้าไปนะคะ เพราะว่าเคยพลาดค่ะด้วยการคิดว่าแบบถ่ายรูปขาวดำมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง มันคงไม่ต่างหรอกมั้งอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่ามันพลาดมากค่ะ ยิ่งรูปขาวดำนี่แหละ มันยิ่งเห็นถึงความอุ้ยน่ากลัวของหน้าสดของเรานั่นเองนะคะ รอบนี้ก็เลยโอเคจัดเต็มแต่งหน้าไปเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ที่ เซ็นทรัลเวสเกต นะคะ ก็มีการทำพาสปอร์ตรุ่นใหม่เนี่ยด้วยวิธีใหม่ด้วยนั่นคือเป็นทำกับตู้ KIOSK นะคะ ตู้อัตโนมัติ จะสะดวกรวดเร็วแค่ไหนนะคะ ไปดูในคลิปกันเลยค่ะ
เมื่อมาถึง เซ็นทรัลเวสเกต ให้เดินไปที่โซน Fashion Plus นะคะ ซึ่งอยู่ชั้น G เป็นโซนที่อยู่ตรงข้ามกับ Tops Supermarket ค่ะ จากนั้นให้ลงไปที่บันไดเลื่อนใต้ดินตรงนี้ ลงมาปุ๊บก็จะถึงทันทีค่ะ สำนักงานหนังสือเดินทางบางใหญ่กรมการกงสุล จากนั้นเราเดินเข้าไปด้านในนะคะ ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าจะมาต่อหนังสือเดินทาง ตรงนี้เราก็จะยื่นหลักฐานเป็นบัตรประชาชนกับพาสปอร์ตเล่มเก่าให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะพาเรามาที่ตู้ KIOSK ตัวนี้แหละค่ะ เพื่อทำพาสปอร์ตด้วยตู้อัตโนมัติเลย ทุกขั้นตอนจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่ไม่ต้องกังวลนะคะ ทุกอย่างจะทำครบจบที่ตู้นี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการยืนยันตัวตน ถ่ายรูป สแกนลายนิ้วมือ และเซ็นลายเซ็น อยากบอกว่าสะดวกและก็รวดเร็วมากๆ แถมไม่ต้องกรอกเอกสารหรือรอคิวอะไรนานแบบสมัยก่อนแล้วค่ะ แถมได้เห็นรูปถ่ายของเราบนจอทันทีด้วยค่ะ ถ้ารู้สึกไม่โอเคไงก็ขอถ่ายใหม่ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้รับใบเสร็จนะคะ เพื่อไปชำระเงินต่อตามเส้นทางนี้เลยค่ะ และเพื่อความสะดวกเนาะเราก็เลือกที่จะรับพาสปอร์ตทางไปรษณีย์ค่ะ ตรงนี้จะมีค่าบริการอีก 40 บาท เป็นการส่ง EMS หลังจากนั้นอีก 2 วันก็ได้รับพาสปอร์ตถึงบ้านเลยค่ะ